กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องคนหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องพ่อคนหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อพี่น้อง ตอนนี้กับพ่อคนหน้าเดินทางมาทางบ้านพีนใต้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็มาอัปเดตเฮือนของสาวพรพ่อพี่น้องเอ้ย เฮือนหลังบักใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาฮอดจอดถึงบ้านของสาวพรได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็พาพี่พาน้องไปรับชมกันเลยพ่อพี่น้องเนาะ โดยไปกันเลย
สบายดี
สบายดี สบายดี
นี่ก็หาสาวพรคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
โดย
มาอัปเดต ตอนนี้สาวพรกำลังปลูกสร้างเนาะสาวพรเนาะ
โดย
สร้าง
อยู่บนหลังคากันแล้ว
กำลังเฮ็ดโครงหลังคา
80% เลยเนาะสาวพรเนาะ
แม่น มาเกินครึ่งแล้วเนาะ
แม่น
เกินครึ่ง
ทางสาววาสนากับน้องพลอยก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เลยมาเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น เลยยังบ่ฮู้เลยว่าอันสาวพรเห็นแต่ในช่องอื่นลงเนาะ
แม่น
นี่ก็ได้มาเห็นตัวจริงแล้วเนาะบัดนี้
โดย
ได้มาถ่ายตัวจริงเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
เดี๋ยวเห็นจริงนี่งามกว่าอยู่ในคลิป
แม่น
งามอยู่เนาะคือเก่าเนาะ
ก็แบบในคลิปเลยเนาะ
โดย
ตัวจริงเพิ่นแบบใดในคลิปก็แบบนั้น
โดย เฮ็ดเฮือนบ่นี่นะ
โดย
เฮือนเจ้าเองบ่
โดย
กำลังเฮ็ดจ้างช่างเนาะ
จ้า
โดย หลังใหญ่เนาะ เฮือนเนาะ
บ่ใหญ่ สองห้อง
สองห้อง
โอ้ สองห้อง คั่นห้องบ่ทางนั้น
คั่นห้องหนึ่ง
คือคั่นเรียบร้อย
โดย
เฮ็ดตั้งได้หลายปี
เทแล้วบ่
โดย หลายปีแล้ว
พื้นทางในเทได้
เทแล้ว
ทรงโมเดิร์น
เทเรียบร้อย
หลังมากใหญ่ สองห้องก็ใหญ่
งามเนาะ ทรง
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย
อันขอโทษท่านสะพล FC ทางใดเด้สะพลช่วยเหลือเนี่ยเนาะ
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้บอกมาเนาะ มีแต่ผ่านช่องของบ่าวหลาว เพิ่นแบบว่ามาช่วยเหลือ เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอกเสียง
โอ้ เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวลาวพาเพลิน
โดย
โอ้
เพิ่นก็บ่เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามเนาะ
โดย
เอ่ยชื่อคิดว่าเป็นคนพิเศษของสาวพรนะ โดย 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 หมายความว่าเพิ่นช่วยนี่ยังบ่ทันได้รู้จักกันบ่
โดย
คือหลังคานั่นก็แปลว่าเรียกว่าสาวพร
แม่น หลังคาเพิ่นก็ช่วย แต่ละขั้นตอนสองสามเทื่อแล้วเพิ่นมาช่วย
โอ้
ช่วยเป็นขั้นตอนขั้นตอนบ่
โดย
ก็ดีเนาะ
พอแล้วก็ชุดหลังคานี่แม่นเพิ่นหมดเลยเนาะ
โดย มีแต่เป็นแบบว่าเพิ่นซอยกระเบื้องหั้นนะไม้นี่ก็เป็นของเฮา
อ๋อ
โอ
เอาไม้เอาไม้ซื้อเจ้าของซื้อ
้
โดย
เพิ่นช่วยกระเบื้องเอาเนาะ
โดย
โดย
ซอยแต่กระเบื้องให้พี่น้องเอ้ย
คิดว่าแบบ
ไม่ร้อยได้งาม
หลังคาของเพิ่นหมดเลย เพิ่นเคยโทรมาคุยมาลมบ่ซั่นบ่
บ่
บ่เคยทักเคยลมเลย
บ่
โอ
บ่เค้ยเลยเนาะ
เคยลมบ่เคยคุยกันเทื่อ
โดย
โดย
ก็ว่าไงเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีแบบบ่แสดงตัวเนาะ
โดย
โดย
มีแต่ผ่านช่องอันลาวๆด้วยเนาะ
โดย
เห็นอยู่ทางช่องเพิ่นคิดว่าเป็นคนแบบพิเศษอยู่ทางช่วยบ่แม่นเนาะ
<laughs>
โอ้ คนพิเศษได้แต่พอนี่แล้วบ่ขอโทษนำหลายๆ
ยังบ่มี
ยังบ่มี
<laughs> ยังตามหาอยู่
ตามหาอยู่คือเก่า
ยังตามมาอยู่เนาะ
โดย
ตามหาคนพิเศษอยู่
พิเศษยังบ่มีเลย
ยังบ่พอเนาะ
โดย
สิมาพ้อคนพิเศษแต่นะ
ก็ คือว่า สะพอนนี่ได้ด้นสะพอนเปิดใจเลยเนาะ
โดย
หาคนคุยนี่โดนนะครับพี่น้อง
แม่น แม่นหลายเดือนแล้วเนาะ
ยังมีคนคุยอยู่พี่น้องปัจจุบันนี้ก็
โดยยัง
สะพอนนี่ก็
ว่างอยู่หัวใจ
แม่น
ยังบ่เจอคนที่ใช่นะเนาะ
<laughs>
แต่ก็มีอยู่บ่ที่แบบเป็นคนที่ทักมาโอ้มาลมนำอะ
ก็แต่ก่อนก็มีอยู่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็หาเวียกหางานบ่คือเว้นแต่โดนแล้วบ่ได้ทักมา
โอ้
คุยแล้วก็หายเนาะ
ก็เงียบไปเลยเนาะ
โดย
คุยผ่านไปผ่านมาซื่อ
โดย
ๆยังที่ บ่เป็นจริงเป็นจังเนาะ
แม่นยังบ่มีผู้ชัดเจนกับเรา
โดย
หมายความว่ายังบ่ได้
ยังมีผู้ชัดเจน
มีผู้ชัดเจน
โดย
โดย ถ้าชัดเจน
คิดว่าผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือเนี่ยเพิ่นคิดว่าเพิ่นเคยร่วมเคยคุยกันแล้วยังบ่เคยคุย
ยังเนาะ
ยัง
ถ้าก็ขี่เห็นกายมาก็คิดว่าผู้บ่าวแล้วเนาะ <laughs> คิดว่าผู้บ่าวช่วยแล้วว่าประมาณนี้แหละ
สะท้อนเนี่ยเพิ่นมีคนดูแลแล้ว
แม่ประมาณนี้แหละ
เนาะ
ยัง
ยังเนาะ
โดย
ก็ยังอยู่เนาะ
ท่านมีเพิ่นว่า
โดย ยังบ่ทันได้มีพ่อพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าเพิ่นช่วยเหลือนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
ทางช่องลาว
โดย
โดย นี่ใจดีใจบุญนั่นแหละ
เพิ่นอยู่ฝั่งไทยบ่เนาะ
เห็นแต่เพิ่นว่าอยู่ฝั่งไทย
จากฝั่งไทย
โดย
ฝั่งไทย
โดยเป็น
เพิ่นช่วยเหลือนี่2-3ครั้งแล้วบ่สะพอน
โดย
เวลานี่เว้าลาวก็มาเบิ่งบ่มา
ก็
เบิ่ง
เพิ่นบ่ได้มาแต่โดนแล้ว
โอ
เพิ่นมาแต่โดน้บ่
เพิ่นมาเอาเงินมาช่วยแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มา
มีแต่มามอบเงินให้แต่ก็ให้เจ้าดูแลเองอันนี้บ่
โดย
คิดว่าเพิ่นมาดูแลครอบคลุมบ่แม่นเนาะ
บ่
ย่านเอาเพิ่นสร้างเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนี่แล้วเพิ่นมาจ่ายเงินบ่แม่นเนาะ
บ่มีแต่เพิ่นมาช่วยเท่าไรเราก็ขอเท่าไรเราก็ซื้ออันนั้นหั้นนะ
โอ้เพิ่นเอาเงินมาให้เลย
อืม
โดย
มอบเงินเป็นเงินให้สาวพรจัดการเองเนาะ
โดย
แบบสุดท้ายบ่พอแล้วก็สะพอนซื้อเองบริหารเอง
โดย
<laughs>
เบิดทางหน้านี่ก็สิได้สะพอนสิเทปูนแล้วก็เฮ็ดระเบียงบ่หรือว่าได้สิคั่นห้องอีกบ่
เฮ็ดระเบียงเอาหั้นแหละแบบบ่อนนั่ง
โอ้ระเบียงแบบนั่ง
เย็นแน่นั่งเล่นแน่
ระเบียงนั่งเย็นเนาะ
โดย
คือสะพรบ่ธรรมดาเด้
แม่น <laughs> เออบ่ธรรมดาเด้แบบนี้
หลังว่าไงเลยเนาะ
แม่น
ทรงบ่เล่นอีกทรงทันสมัยอีก
แม่น
คือออกแบบเองใช่บ่หรือว่าเป็นอ้ายออกแบบให้บ่หรือไปได้
อันก็ออกแบบเองแหล้วเนาะ
เจ้าของมักแบบนี้
โดยแบบว่าบางทีก็ คิดว่าเฮ็ดทรงแบบนี้มันแบบว่ามันเฮาใช้งบก็บ่หลายทำแบบว่าทรงแบบนี้เนาะ
โอ้แม่นอยู่เนาะ
ใช้ไม้บ่หลายปานใดเนาะ
โดยถ้าเฮาใช้อันส่งนี่เพิ่นก็สิใช้หลายงบประมาณ
แม่น
กระเบื้องก็สิบ่หลายเนาะ
แบบว่า โด ยอันนี้มันก็สิลดลงแน่
ใช้รวดเดียว
คิดว่าเพิ่นแบบเพิ่นออกแบบให้สะพรเพิ่นก็ช่วยเหลือเลยบ่แม่นเนาะ
บ่ <laughs> ออกแบบเอง
อืม <laughs> เฮ็ดเอง
โดย
แบบเอง เรียกว่าสะพรเพิ่นก็เป็นคนยุคใหม่ก็ออกทรงเฮือนยุคใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น
ถือว่าสังคมเพิ่นต้องการมีส่วนหลายเนาะ
โดย
ทรงเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าอยู่ไสอยู่ไทยอยู่ลาวก็มักช่วงนี้เนาะเดี๋ยวเนาะ
แม่น
มันใช้งบบ่หลายหลังคาก็แบบเฮ็ดก็ง่ายเนาะ
แม่น
โดย
ตรงนี้
ก็งามพร้อมแหล้ว
งามนำ <laughs> หามีเงินแต่งเงี้ยงามแน่เนาะ
<laughs> แม่น แม่น
โดย
มีแต่งทาสีเฮ็ดเรียบร้อยเฮ็ดครบสูตรนะงามได้บ้านแบบนี้เนาะ
แคมทางอีกแคมทางใหญ่อีกเนาะ
โดย
อย่างติดทางถนนใหญ่เลยเนาะ
โดย
สาวพรที่เขากินน้ำหรือบ่มื้อนี้
ยัง
<laughs> ยังไม่กิน
โดย
อืม
ก็คือว่ามีแผนสิไปหาเงินนี่ยกเลิกเลยสะพรเนาะหรือไปได้ ยังสิไปคือเก่า
ก็บางทีก็อาจสิแล้วก็สิได้ไปคือเก่าหั้นแหละเนาะ
โอ้เพิ่นสิไปทำงาน
เฮาอยู่ไปเฮาก็บ่ได้หยังเนาะเงินเฮาก็ต้องใช้เฮาก็ต้องไปคือเก่า
อืม
ถ้าแล้วเฮือนแล้วศาลบางทีอันนั้นนี่บ่พอเฮาก็ต้องได้ไปหา
โอ
ถ้าเพิ่นบ่ได้ช่วยเฮาอะนะ
้ โดยโดย โอ้ยังสิไปทำงานอยู่
โดย
โอ
เจ้าเคยไปว่าไปทำงานนะ
้
เคยอยู่
เคยไปไทยเนาะ
โดย
อืมไปไทยพุ่นแหละเนาะทำงานเนาะ
โดย
กรุงเทพพุ่นแหละ
ยังบ่พอให้ก็ได้ไปอยากได้เพิ่มเติมคำเพิ่นบ่ซอยก็ได้ไปเฮ็ดเองหาเองเนาะสร้างเอง
แม่น
ถึงว่าเพิ่นสิช่วยก็ต้องได้ไปคือเก่าเนาะเพราะว่าก็ต้องหาเงินคือว่าแหละ
โดย จักเพิ่นสิช่วยเฮาส่ำใดเนาะ
แม่นเฮาสิอยู่คอยไปไว้ซี่ก็บ่ได้เนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าลูกก็สะดวกสบายลูกใหญ่แล้วว่าลูก
ใหญ่แล้ว
ก็ใครแน่นะเนาะ
ก็ใครแน่
อืมโดย
ลูกจักคนน่ะลูกเจ้าน่ะ
คนเดียว
อืมเพราะว่า
มีหญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ลูกก็ใหญ่แล้ว ก็สิสะดวกสบายไป ถึงเวลาคือว่าแหละเนาะ
โดย
ที่แรกเฮาอาจสิ ยัง คับแคบอยู่คือยังไปบ่ได้ก่อนเนาะ
โดย
อันนี้ก็ กว้างขวางขึ้นมาก็ลูกก็สบาย พ่อแม่เฮาก็ แข็งแรงขึ้นประมาณนี้แหละก็เลยอยากไป
โดย
โดย
<laughs> แต่มันก็ทุกคนมันก็ต้องหาเงินน่ะเนาะ
โดย
โดย
ต้องทำงานคือว่าแหละ
อักสร้างนี่บ่สร้างบ้านเฮานี่บ่สร้าง
แม่นพ่อตัวเองแล้วก็บ้านเฮานำซอยกัน
โอ้ โดย สร้างน้ำเฮือนเลยเนาะ
ซื้อวัดเทือแดงมาสร้างกับเฮือนเลยซะเนาะ
เออ
ถ้าจ้างสร้างอื่นนี่ก็ยังแพงเลยเนาะ
แม่
เดี๋ยวนี้ค่าสร้างกับซื้อเครื่องจนจะทำกัน
สำคัญแล้ว
ทำกันเลยเนาะ
เผลอๆแบบว่าค่าแรงค่าช่างอีกแพงกว่าแม่นถามแล้วป้าโต
เนาะ
โดย
ว่าขนาดปีกายนี่สาวาเทนเนาะหลังคาเฮือนนี่แพงไหมเฮ็ดน่ะแพงกว่าซื้อเครื่องอีก
อันนี้ก็ถามเพิ่นแล้วว่ามุงหรือชื่อก็ถามช่างเพิ่นแล้วเพิ่นว่า30,000
โอ้
ถาม
โอ้มุงแต่ชุดหลังคา
แม่นแต่หลังคาซื่อๆนั่น
โอ้30,000
30,000
แม่น
นี่เนาะ
โดย ถือว่าแพงพอสมควรซะเนาะ ที่ว่าจ้างคนตัวเองก็ขายงานก็บ่แพง
แม่น
ก็ลดลงมาจาก30,000ก็ลดลงมาอีกเนาะ
เฮาก็ ก็ขอเพิ่นนำเนาะอาศัยแบบว่าต่างหากัน
เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะคือว่าอะไร
แพงปานใดก็ได้จ้างแหละเนาะเฮ็ดได้ซะ เป็นเพื่อสิได้เฮือนดังหนึงนี่ก็ว้าว
แม่นนะ
ต้องใช้งบประมาณบ่แม่นน้อยๆเนาะสมัยนี้ของแพง
แม่น
ดินทรายทุกอย่างเลยแพงหมดเลย
โดย
คือนี่ได้กับเพิ่นช่วยเลยบ่สมคือนี่คือยังเพิ่นช่วยหมดเลยบ่
บ่อันนี้ก็เป็นห้องเฮาเอง
ของเจ้าเจ้าซื้อมา
โดย
ซื้อเองเนาะ
เราซื้อเองเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนแรก บริหารเองเบิ่งแล้วมันบ่ถูกบ่พอบ่ทันแล้วก็จัดการเองเนาะ
โดย
แม่น
เพิ่นก็ซอยไปนำเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ซอยเสริมมา
รอแต่เพิ่นก็บ่ได้เนาะอันนี้เป็นเฮือนของเฮาหั้นนะ
แม่นอยู่
บางทีเพิ่น
ซอยก็ได้เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่นบางทีเพิ่นบ่ช่วยมาเด้เฮาก็บ่ได้หวังอิหยังหลายกับเพิ่นดอก
แม่น
ช่วยส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
ซอยก็ดีเนาะ
โดย
นี่ขออนุญาตถามสะพอนอีกจักหน่อยเนาะ
โดย
เออ
ถ้าเป็นความในก็ขอโทษนะ คือเพิ่นช่วยหลังจากสะพอนแล้วเฮ็ดปุ๊บเพิ่นช่วยแล้วเพิ่นอยากล้มอยากคุยได้สะพอนสิคุยสิล้มเพิ่นอยากเอานี่นะ
เอ้าอันนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะอนาคตเนาะอันนี้เจ้าเพิ่นจักสิคุยตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังกับเฮาเนาะ
ยังบ่ทันว่า
ก็คันเพิ่นจะคุยก็คุยเนาะเฮ็ดได้จ้ะก็คุยก็ไปเบิ่งเฮาสิเข้ากันบ่อิหยังอะเนาะ
โดย
บางทีเพิ่นก็ยังบ่รู้จักตัวตนของเฮาเนาะถ้าคุยไปเพิ่นว่าบางทีรับบ่ได้ก็มี
เห็นแต่ในคลิปเนาะ
แม่นคนเฮาบางทีเห็นในคลิปว่าโอ้เป็นนั่นนี่ถ้ามาคุยตัวจริงเด้คือบ่คือในคลิปเพราะว่า
แม่
ที่เข้ากันบ่ได้ก็มีเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าเฮาสิว่าเลือกเพิ่นเพิ่นก็เลือกเฮาคือกัน
แม่
แม่นอยู่
หมายความว่าปัจจุบันนี้มีแต่เพิ่นเห็นเฮา
แม่น
เจ้านี่บ่เห็นเพิ่น
แม่น
โอ้
<laughs>
ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นถ้าเพิ่นจะร่วมจะคุยกันทันละว่าเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้ก็แบบว่าผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ช่วย ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางคุณแหละทางช่องเบาลาวพาเพลินเนาะ
โดย
โดย
ช่วย
โดย
ต่อเติมเฮือนสาวพร ถือว่าหลังคาก็ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยอีกประมาณจัก 2-3 มื้อคือสิมุงแล้ว
<laughs> แม่นน่าจะสำเร็จเนี่ย
ในนี่แล้วแล้วเพิ่นว่า
อันนี้หลังคาน่ะก็โล่งอกโล่งใจแล้วเนาะ
โดย
หลังคานี่แหละสำคัญกว่าหมู่
แม่น
เพราะเราต้องใช้บาทเดียวเด้หลังคา ถ้าพื้นถ้าหยังเราก็เทื่อละน้อยก็ได้
เทื่อละน้อยเนาะ
เทื่อละน้อยอะเนาะ
แบบลักษณะก็เทื่อน้อยก็ได้เนาะ
โดย
แบบเวลาโบก
ค่อยมีจากผู้ใครแน่เนาะ
โดย
หลังคาบ่แล้วลงมาปูไปบ่แห้ง
อยู่ไร่ก็บ่มีหลังคา
ก็ดีใจนำสาวพรเนาะ
โดยใจน้ำเพิ่นละเนาะ
ใจ
เป็นซานมันใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
เนาะ
ถือว่าทีมเฮาทีมงานก็มีแต่รอฟัง
แม่น
ข่าวดีสาวพร
เฮือนซานนี่จะสำเร็จติ
โดย
แล้วเพิ่นขึ้นปรับแล้วสาวพรมันคือไปได้คือว่าหาบ่หาปี
อันนี้เฮาก็ขึ้นก่อนแล้วขึ้นเอามือเอาหยามแล้วขึ้นแบบว่าทอเอื้อน้องแบบครอบครัวซื่อๆขึ้นเอามือซื่อ
ได้มือได้มือจุบมืองามเลยมีแต่พี่น้องกันขึ้นแล้วก็แล้ว
โดย
เอามือไว้
โดยถ้าเฮามีเงินมีหยังก็จังบอกอันคนแบบเอื้อน้องทางไกลนะ
เนาะ
โดยเพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วเด้
ขึ้นเอามือเอายามมันเนาะ
โดยขึ้นแล้ว <laughs> วางคำออกใหม่คำหนึ่งมาเมื่อกี้
โอ้ขึ้นละ
เดี๋ยวนี้สะพอนขึ้นไปนอนแล้วเนาะ
โดย ขึ้นกะให้พ่อไปนอนท่าพ่อยังบ่ทันแล้ว
อืม
พรญาติเนี่ยเนาะ
โดย แล้วหลังคาก็ยังบ่แล้ว
<laughs>
ก็ย่านแน่
คือทางในนี่ก็โบกสาบแล้วแล้วว่าสมมุติ
โดยแล้วแล้ว
ในโบกสาบแล้วแล้วเนาะ
มันก็ทางนอกมัน
ติดต่อเติมทางนอก
โดย
โดย
คาดคะเนว่ายังอีกเท่าใดสะพรสิพอนี่
เว้าบ่ได้เนาะมันซื้อมายิกมาย่อยหั้นนะเฮามีเท่าใดเฮาก็ไปซื้อบางทีอันนั้นอันนี้บ่พอก็ไปซื้อ
โอ้
บ่จื้อแล้วเนาะอันว่ามันสิหมดเท่าใดนะ
บ่จื้อคือว่าแหละ
ว่าคาดเดาบ่ได้เนาะ
แม่น
สำได้เฮ็ดแต่ก็มันยิกมาย่อยเนาะ
แต่ว่าคาดลาวไว้ยังได้อยู่เนาะ
หมดไป
แม่นแต่ตะปูนั่นตะปูนี่บ่พอยังต้องแล่นไปซื้อเท่าละน้อยหั้นนะ
อืม
ได้เฮ็ดเฮือนแล้วก็มีแต่จุกอย่างเดียว
โดย
เนาะอิหยังก็อยากใช้คือว่าแหละ
แม่น
คือถ้าพ่อเพิ่นเป็นสร้างเฮ็ดนี่เพิ่นไปเรียนมาบ่สะพรหรือว่าเพิ่นแบบเคยเฮ็ดซื่อๆบ่
เพิ่นเคยเฮ็ดหรือว่าแบบว่าเฮาก็ใหญ่มาก็เห็นเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนะตะกี้
อืม
เพิ่นก็เป็นช่างเฮ็ด
เกี่ยวกับเพิ่นเรียนจบด้านนี้มาบ่แม่น
บ่ ใจมักบ่ว่าเนาะ ดีแต่บ่สั่งเนาะว่าอยากได้แบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้หมด
ได้แบบใดทรงใด
แม่น บอกเพิ่นว่า
เพิ่นได้สมองเพิ่นน่ะเก่งนะเนาะ คิด
แม่น
แบบออกได้เลยเนาะ
แม่น มีแต่เฮาอยากได้ทรงนี้เฮ็ดให้แน่ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้
มีศิลปะทางด้านนี้
แม่น บางทีก็ถามว่าลูกสิได้ แล้วแต่เจ้า เจ้าว่างามก็เราเฮ็ดก็เฮ็ดให้ได้
ว่าเป็นอาชีพของเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
อ่ะ ว่าจังซั่นซุมเฮา สมอนสำนีก่อนบ่เลย
โดย รบกวนเพิ่นหลายเพิ่นเนาะ ย้านว่าเพิ่นอยากไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ
แม่น
เวลาเพิ่น
ให้สร้างให้หยังเนาะ
แม่น
โดย
เอาแบบนี้ก่อน มื้อหน้าก็สิมาอัปเดตสาวพรอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
สบายดี
สบายดี
ใจ
โอ้ วຽกหลายแท้ผู้เดียว
คือว่าหลังคานี่ เจ้าทีมงานเจ้าเหมาหมดเลย
แม่นแล้ว
จักมื้อแล้วสาเหตุเฮ็ดหลังคา
ก็หมดแล้ว แล้วแต่มันก็จะเข้าเดือนแล้วบ่เนี่ย ค่าเวียกแม่แฟนไปนี่ พอเทคานลง คักไปแน่
ตามแผนสะพอนแนะนำ แบบเทพื้นเฮ็ดระเบียงเลย
แม่นแล้ว
คือว่าเอาดินเข้าแล้วก็เทพื้น
ครับ
โอ้ คือมาสร้างกับบ้านเพิ่นคือกัน
กับบ้านเดียว
โอ้ ค่าแรงงานเพิ่นให้หลายพอสมควรเนาะ
หลายเติบ
<laughs> หลายเติบ
โอ้ โดย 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 ถือว่ามื้อนี้นี่ได้ต่อข่าวอยู่บ่มื้อนี้
แม่น สิใส่ข้าวใส่อันนี้
ถือว่ามื้ออื่นก็ได้มุงแล้วซะเนาะ
บ่ คันบ่ยากเวียกคือว่าแหล้ว ยันยากเวียกแน่ก็สิได้โจะไปเวียกแน่ผู้เดียว คนผู้เดียวเนาะ แบ่ง
โอ้ เจ้าคนผู้เดียวบ่
แม่นละ
ขอโทษนำ โสด แสดงว่าโสดจ้ะ
โสดแล้ว
โอ้
โสด
โดย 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 คือว่าอยู่เฮือนผู้เดียว
ลูกสาวน้อย ผู้น้อย โอ้ ซุมใหญ่เพิ่นไปอยู่ไทยพุ่นเบิด
โอ้
เพิ่นเลยยากเวียกผู้เดียว แล้วก็ยากเวียกเทื่ออันนี้ของเวียกพี่น้องก็ได้โจะก่อนหั้นนะ
โดย
มื้อหน้ามาต่อใหม่เนาะ
แม่นละ
ที่พ่อแม่พี่น้องถ่ายทำเฮือนของสาวพร พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาอัปเดต โอ้ เฮือนเพิ่นกำลังบักใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วแหละเนาะ ตอนนี้ทางช่างเพิ่นกำลังใส่ย้ายเข่าครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ย้ายเข่าที่มอเลิ่นข้างหน้าเนาะ โดยมีช่างอยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่างประจำบ้านเพิ่นเนาะ โดย ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดยสาวพรเนี่ยเพิ่นก็ได้เงินจากช่องบ่าวลาวพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ ที่มาช่วยเหลือเพิ่นเนาะ โดยก็บ่แม่นคนที่ข้องใจเพิ่นดอกเนาะ เพิ่นช่วยก็บ่แม่นเนื้อผู้บ่าวผู้สาวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นคนที่ผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าใจดีเนาะ ที่ช่วยเหลือสาวพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะมักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวพรเนาะ สู้ต่อๆ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อลูกชายของเพิ่นเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทาง FC ที่ติดตามชมช่องพ่อโคนามาตลอดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโคนาเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เนาะ ก็คลิปนี้ก็พ่อโคนาก็จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไว้คลิปหน้าต่อๆ ไป ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี